วิธีการรีมิกซ์คลิปเพื่อนง่ายๆนะคะ ให้เราไปดูว่าคลิปของเขามีคำว่าให้รีมิกซ์หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาทำง่ายๆนะคะสำหรับมือใหม่ที่กำลังทำฟังก์ชันเกี่ยวกับการเป็นนักผจญภัยต่างๆ และหนึ่งในนั้นนั่นก็คือนักรีมิกซ์นั่นเอง เดี๋ยวไปดูวิธีการรีมิกซ์คลิปเพื่อนกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ให้เราไปเลือกคลิปที่เราต้องการจะรีมิกซ์นะคะ สมมติว่าเปิ้ลเลือกคลิปนี้ขึ้นมานะคะ พอเราคลิกคลิปขึ้นมาแล้ว ก็ให้เราไปเลือกจุด 3 จุดใต้คลิปนะคะ จะมีอยู่เห็นไหมคะ ตามลูกศรชี้เลยค่ะ พอเรากดขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็จะมีคำว่า remix วิดีโอนี้ให้เราเลือกตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ หน้าถัดไปนะคะ หลังจากที่เราคลิกแล้วเขาจะแบ่งเป็น 2 ช่องนะคะทุกคน แล้วก็ให้เรากดตรงช่องวิดีโอด้านล่างสีแดงอะค่ะ พอเราคลิกแล้วเขาก็จะเริ่มบันทึกแล้วนะคะ บันทึกระหว่างเรากับวิดีโอที่เราต้องการรีมิกซ์นั่นเองค่ะ ก็จะบันทึกไปเรื่อยๆ จนกว่าวิดีโอเราจะจบนะคะทุกคน จากนั้นก็กดปุ่มถัดไปนะคะ กดปุ่มถัดไปเรียบร้อยแล้วก็จะมาหน้านี้เขาถามว่าให้เป็นสาธารณะไหมแล้วก็กดตกลง พอกดตกลงตรวจสอบใส่คำอธิบายทุกอย่างเรียบร้อยก็กดแชร์ได้เลยนะคะ